สวัสดีครับผมฮาลุยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดบล็อก VBT 08 นะครับผม เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับ อันนี้ประกอบไปด้วย clan 4 clan นะครับผม มีคางเอโลลิงโจ๊กเกอร์นะครับ Dimension Police แล้วก็ Oracle นะครับผม เรามาดูกันนะครับว่า มี 1บล็อกควรมีอะไรบ้างนะครับผม เข้ามาใกล้ๆกันเลยนะครับ นะครับ1 carton มี 20บล็อกนะครับ1บล็อกโอ้ น่าจะเป็นอะไรแบบใหม่สักอย่างนะฮะ ยังไม่ทราบเลยฮะ1บล็อกมีกี่ซองนะครับ มาดูกัน น่าจะ1 2 3 4 5 6 7 8 16นะครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ เราจะเปิดทีละ3ไปเลย เพราะผมก็ยังไม่รู้นะฮะ <laughs> มันควรมีอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆคือเจ้าของร้าน เล่นลิงก์นะครับ เพราะงั้นต้องมีลิงก์ให้เจ้าของร้านนะฮะ <laughs> บล็อกที่รอคอยมานานแสนนานเด้อ SP แพ็คออกนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่า อยากได้ลิงก์มันออก Oracle no บล็อกแรกเราเปิดบล็อกเดียวนะครับ เราก็นี่ให้แล้วครับ เราก็จัดให้คุณเห็นกัน เรียกว่าแหลมๆแล้วนะฮะบล็อกแรกก็ SP Pack เข้าไปแล้วนะฮะผม เปิดบล็อกเดียวแล้วครับ น้อยใจไม่ได้ไม่ได้ลิงก์รอผมอยู่ นี่คืออะไร VR ลิงก์มะน่าจะใช่นะครับ ผมมองกลับหลังอยู่นะ ผมไม่ได้มองแบบพวกคุณนะครับ โอ้การ์ดสวยนอนสวยงาม สวยนอน สวยงามมากๆเลยนะฮะ แต่มันจะสวยงามกว่านี้นะถ้ามันออกลิงก์นะครับ มันไม่ออกลิงก์เลยเสียดายจังเลย เศร้านะฮะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปเก็บตังค์กับคนที่ซื้อ Oracle เพิ่มแล้วกันนะครับ เพราะว่า โอ้5 6 6 7 ใบ สวยงามมากๆนะครับผม โอ้เอ้ยทำไมไม่ออกลิงก์วะ เจ้าของร้านต้องมานั่งซื้อใหม่เองอะเนี่ย กี่ฟอยล์แล้วอะลืมนับ <laughs> เดี๋ยวค่อยนับนะ เดี๋ยวค่อยนับนะ ทีเดียวนะ นี่คือเราให้ดูนะครับว่า1บล็อก มีอะไรบ้างนะครับผม ตืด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  เราเหลืออีกเพียงแค่5ซองสุดท้ายนะครับ สำหรับ VBT 08 นะครับผม สองซองสุดท้ายแล้วครับผม
อันนี้เป็นแค่แรพี่
ฮะ อะไรนะ
แรครับ
ก็เอาวางให้ดูไง หมดแล้วนะครับ1บล็อกก็คือ1 VR นะครับผม เดี๋ยวหาแป๊บนี่ Double R Double R นะครับอันนี้ Triple R Triple R นะครับ นี่ Triple R นะครับผมDouble R
Triple R
Triple R โอเค1บล็อกครับจะมี1 VR ประกอบไปด้วย1 VR อย่างต่ำนะครับ3 Triple R นะครับแล้วก็5 Double R และ SP Pack นี่คือ เรียกว่าของแถมนะฮะมาซูมดูใกล้ๆว่า SP Pack แต่ละใบสวยไหมครับไล่เรียงให้เขาดูหน่อย สวยมากนะครับงานดีมาก เป็นไงสีสันก็สดใส นะครับผมบล็อกนี้จำหน่ายวันที่18เดือน นี้เดือนมิถุนายนนะครับผม2563นะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับผม นำเข้าโดยบริษัทคิดแอนคิดนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะว่า จะทำว่าคางฮีโร่ได้ยังไงลิงโจ๊กเกอร์ได้ยังไงนะครับผมออราเคิลได้ยังไง ด้วยของใหม่นะครับผมอยากให้เราทำคลิปรีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าฝาก Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ